إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
รายการอัลกุรอานทางนำชีวิตในการเรียนรู้อัลกุรอานเพื่อเป็นเส้นทางในการดำเนินชีวิตของเรานะครับวันนี้เรายังอยู่ในเรื่องราวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะห์ อัช-ชุอะรออฺนะซึ่งเป็นเรื่องราวของท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามนะที่เราได้ เริ่มต้นกันมาด้วยกับการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งท่านนบีมูซาแล้วก็ส่งไปหาฟิรอูนและกลุ่มชนของเขาส่งไปหากลุ่มชนที่ที่ท่านนบีมูซาเคยมีปัญหาเคยโดนขับไล่ออกจากกลุ่มชนนั้นเนี่ยก็คือที่ ที่อียิปต์นะอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกกับท่านนบีมูซาเรียกท่านนบีมูซาหลังจากที่ได้มีการลงวะฮีท่านนบีมูซามีการแต่งตั้งท่านนบีมูซา นะในการเป็นเป็นรอซูลมีการรับวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺตะอาลาบอกท่านนบีมูซาให้ไปหาไปหาฟิรอูนในประการแรกเลยที่ท่านนบีมูซาได้ได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีมูซาได้บอกว่ากลัวว่าพวกพวกชาวอียิปต์เนี่ยพวกฟิรอูนและกลุ่มชนของฟิรอูนและพวกกิบตียะเนี่ยกลัวว่าพวกนั้นเนี่ยจะ ปฏิเสธ เพราะอะไรปฏิเสธนะฮะเพราะว่าคือก่อนก่อนหน้าที่ท่านนบีมูซาจะจะ ได้รับคำสั่งจากอัลลอฮ์นบีมูซาก็เป็นคนที่โดนขับไล่ออกจากดินแดนอียิปต์มีปัญหามีการ ฆ่าคนที่เป็นกิบตี้เนื่องจากมีมีประเด็นมีการทะเลาะกันระหว่างกิบตี้กับบันิอิสราเอลและกิบตี้ไม่ยอมนบีมูซาไม่ได้ตั้งใจจะฆ่านะแต่ว่าต่อยเข้าไปหมัดเดียวกิบตี้นั้นตายเลย ท่านนบีมูซาก็เลยบอกว่าฉันกลัวกลัวว่าเขาจะเขาจะปฏิเสธอันนี้คือคือธรรมชาติของของคนนะและนบีมูซาก็บอกว่า บอกถึงปัญหาในปัญหาที่จะต้องต้องแก้ในเรื่องของการทำงานศาสนาเรื่องการเผยแพร่ก็คือกลัวหัวใจของฉันเนี่ยจะเป็นหัวใจที่ คับแคบกลัวว่าคำพูดของฉันเนี่ยพูดไปแล้วเดี๋ยว จะไม่สามารถนะ ก็เลยขอขอผู้ช่วยขอให้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งท่านนบีฮารูนมาด้วยแล้วก็ บอกไว้ว่าฉันเคยมีปัญหากับคนกลุ่มนี้ อัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้คำมั่นสัญญาว่าเดินหน้าเดินหน้าไป นะเดินหน้าไปแล้วไปได้กับสัญญาณของเราแล้วก็อัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าพระองค์จะอยู่เคียงข้างตรงนี้ให้เราได้เห็นว่าอัลเลาะห์ตะอาลาจะอยู่เคียงข้างกับบรรดานบี และอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะอยู่เคียงข้างกับบรรดาคนที่เดินตามรอยของ ของบรรดานบีแล้วก็บอกว่าเจ้าทั้งสองเนี่ยไปหาไปหาฟิรอูน แล้วก็ให้บอกฟิรอูนชัดๆเลยว่าฉันเป็นพวกเราเนี่ยเป็นรอซูลเป็นศาสนทูตเป็นผู้ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งมานะว่าให้ท่านเนี่ยบอกว่าให้ฟิรอูนเนี่ยส่งบันิอิสราเอลมามาให้กับพวกเรา ฟิรอูนพอเวลาที่มูซามาถึงมาบอกงี้ก็ทวงบุญคุณเลยว่า เจ้าเนี่ยเติบโตมากับเรานะเติบโตมาตั้งแต่เล็กจนกระทั่งจนกระทั่งโตหลายปีเนี่ยเจ้าเติบโตมาในในวังของเราแล้วก็เจ้าได้ทำอะไรในสิ่งที่เจ้าได้ทำหมายความว่าเจ้าได้มีการทำ ปัญหาในที่ที่เกิดขึ้นในการในการที่ทำให้เก็บตี้ได้ตาย บีมูซาก็ได้บอกว่าที่ฉันทำไปเนี่ยในตอนนั้นเนี่ยฉันฉันเป็นคนที่หลงผิดหรือในตอนนั้นเนี่ยฉันเป็นคนที่คนที่ไม่รู้ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวต่อมาใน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 อายะห์ของเราในวันนี้นะฮะหลังจากที่ท่านนบีมูซาได้มีการถกกับฟิรอูนแล้วก็บอกว่าในเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยที่ฉันได้ทำไปเนี่ยที่ได้มีการทำให้คนเก็บตี้เสียชีวิตไปเนี่ยทำไปเพราะว่าเพราะว่าฉันไม่รู้ฟะฟะรัรตุมินกุมลัมมาคิฟตุกุมฟะวะฮะบะลีร็อบบีฮุกมะวะญะอะละนีมินัลมุรสลีน ฟะฟะรัรตุมินกุมนบีมูซาได้บอกว่าแล้วฉันก็หนีจากพวกเจ้าลัมมาคิฟตุกุมในตอนที่ฉันกลัวพวกเจ้าหมายความว่าในตอนที่ฉันกลัวว่าพวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยจะทำร้ายฉันฉันก็เลย ฉันก็เลยหนีนะฟะวะฮะบะลีร็อบบีฮุกมา และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้ได้มอบการตัดสินให้กับฉันคือได้มอบตำแหน่งการเป็นนบีได้แต่งตั้งท่านนบีมูซาเนี่ยวะญะอะละนีมินัลมุรสลีนแล้วก็แต่งตั้งให้ฉันเนี่ยเป็นหนึ่งในบรรดา หนึ่งในบรรดารอซูล นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับท่านนบีมูซานะว่าหลังจากที่ได้มีการ หนีออกไป นะจาก เหตุการณ์ที่จะต้องโดนโดนสังหารและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการกำหนดของพระองค์ด้วยฮิกมะห์ของพระองค์เนี่ยพระองค์ก็ได้แต่งตั้งท่านนบีมูซาวะติลกะนิอ์มะตุนตะมุนนุฮาอะลัยยะอันอับบัตตะบะนีอิสรออีล และ นะ สิ่งนั้นเนี่ยคือสิ่งที่เจ้าได้พูดมาเนี่ย นะคือสิ่งที่เป็น เนียมะห์ ที่เจ้ามามาทวงบุญคุณกับฉันอันอับบัตตะบะนีอิสรออีล เป็นถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่มามาทดแทนกันกับการที่เจ้ามาเอาพวกบันิอิสราเอลเนี่ย มาเป็นทาสจริงๆมันทดแทนกันไม่ได้หรอก นะ หมายความว่านบีมูซาได้บอกว่าสิ่งที่เจ้าทำดีกับฉันเนี่ยคนเดียวเนี่ย กับการที่เจ้าได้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 กดขี่ข่มเหงบันิอิสราเอลกันทั้งหมดเลยเนี่ย มันจะเอามาเอามาเอามาเทียบกันได้ไหม และเจ้าได้ทำให้พวกบันิอิสราเอลเนี่ยเป็นเป็นเป็นทาส นะให้เขาได้ได้ทำงานที่มันมันยากลำบากให้เขาได้โดนโดนทรมานให้เขาได้ โดนกลั่นแกล้งอะไรต่างๆนานาที่พวกบันิอิสราเอลพี่น้องเรานึกภาพคนที่เป็นทาสเนี่ยนะว่าเวลาที่เขาได้โดนต้องใช้ให้ทำงานเขาโดนกดขี่ข่มเหงเป็นยังไงอันนั้นคืออันนี้เลย นะท่านนบีมูซาได้บอกให้รู้ว่าวะติลกะนิอ์มะตุนตะมุนนุฮาอะลัยยะอันอับบัตตะบะนีอิสราเอลเนี่ยแหละนี่แหละคือเนียมะที่เจ้ามามาทวงบุญคุณกับฉันนั่นแหละทั้งทั้งที่เจ้าเนี่ยเป็นคนที่มากดขี่ข่มเหงพวกบันิอิสราเอล ย้อนความให้พี่น้องเข้าใจนิดนึงนะว่าในที่อียิปต์เนี่ยในยุคนั้นเนี่ยยุคที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งท่านนบีมูซาไปทำการดะวะห์ฟิรอูนที่อียิปต์เนี่ยในยุคนั้นเนี่ยมีคนอยู่สองพวกใหญ่ๆสองกลุ่มใหญ่ๆเลยกลุ่มหนึ่งคือบันิอิสราเอลที่เราได้ยินคุ้นหูกันอยู่นะบันิอิสราเอลก็คือลูกหลานของอิสราเอล อิสราเอลเนี่ยคือ ฉายาของท่านนบียะกูบหมายความเป็นลูกหลานท่านนบียะกูบบันิอิสราเอลในในตอนนั้นเนี่ยเป็นชนชั้นที่ ตกต่ำ แล้วก็เป็นชนชั้นที่โดนกดขี่ข่มเหงอย่างมากอันนี้คือชนชนชั้นหนึ่งกลุ่มหนึ่งนะแล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่ง ก็คือพวกเก็บตียะเก็บตียะคือพวกชนชั้นนายพวกพวกพวกมีระดับนะพวกชนชั้นนายพวกฟิรอูนแล้วก็กลุ่มชนของเขาในตอนนั้นในการใช้ชีวิตอยู่อยู่กันสองเผ่าสองกลุ่มกลุ่มพวกนายแล้วกลุ่มพวกกลุ่มที่เป็นที่เป็นทาสฟิรอูนและกลุ่มชนของเขาเนี่ยคือพวกเก็บตี้นบีมูซาและก็กลุ่มชนที่นบีมูซาเนี่ยคือพวกบันิอิสราเอลและบันิอิสราเอลโดนกดขี่ข่มเหงมาตลอด เวลาท่านนบีมูซาได้ได้ได้ยินจากฟิรอูนที่มาทวงบุญคุณนบีมูซาก็เลยบอกว่าแล้วก็ที่สิ่งที่เจ้าได้ทำกับพี่น้องของฉันล่ะทำกับพวกบันิอิสราเอลล่ะ ในการกดขี่ข่มเหงเนี่ยกอ อันอับบัตบันิอิสราเอลนะ พอเวลาที่มีการบอกว่าในการที่เจ้าได้ทำให้พวกบันิอิสราเอลเนี่ยเป็นเป็นทาสฟิรอูนก็เลยกล่าวขึ้นมาเลยว่ากอละฟิรอูนวะมาร็อบบุลอาลามีน ฟิรอูนเลยตั้งคำถามขึ้นมาในเป้าหมายที่ท่านนบีมูซาได้มาเนี่ยมาทำการเรียกร้องฟิรอูนไปสู่การ อิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียว อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวในอายะนี้เนี่ยกล่าวถึงการปฏิเสธของ ของฟิรอูนแล้วการฝ่าฝืนของเขาว่ามาร็อบบุลอาลามีนแล้วอะไรใครคืออะไรคือผู้อภิบาลแห่งสากลโลก เหมือนกับในในอายะบางอายะนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงฟิรอูนนะว่ามาอาลิมทุละกุมมินอิลาฮินกอยรีฉันไม่เคยรู้ว่าเจ้าเนี่ยมีมีมีพระเจ้าอื่นใดนอกจากฉันมาอาลิมทุละกุมมินอิลาฮินกอยรี นะคือเหมือนกับฟิรอูนกำลังบอกว่าฉันเนี่ยแหละคือพระเจ้าที่พวกเจ้าต้องทำการเคารพสักการะนะฟัสตะคัฟฟะกอมะฮูฟะอะตออู ฟิรอูนก็ทำการขู่ นะขู่กลุ่มชนของเขาแล้วกลุ่มชนของเขาก็ก็เชื่อฟังนะเชื่อฟังฟิรอูน นะเพราะฉะนั้น พี่น้องฮะบรรดาบรรดาพวกบันิอิสราเอลบรรดาคนที่ที่อียิปต์ในยุคนั้นเนี่ยเขาก็มีความ มีความเชื่อ ว่าฟิรอูนเนี่ยคือผู้อภิบาลแห่งสากลโลกของพวกเขา คือผู้ที่คอยจัดการทุกอย่างให้กับเขานะแต่พอเวลาที่นบีมูซาได้บอกกับฟิรอูนบอกกับพวก เกปตี้บอกกับบันิอิสราเอลบอกกับชาวอียิปต์ว่าอินนีรอซูลร็อบบิลอาลามีนแท้จริงฉันเนี่ยเป็นรอซูลของผู้อภิบาลแห่งสากลโลกนะฉันเป็นผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งมาหมายความว่า ฟิรอูนเนี่ยเคยอ้างว่าตัวเองเป็นผู้ที่มีอำนาจสุดมีอำนาจที่สุดในในการบริหารจัดการในการต่างๆในโลกนี้พอเวลาท่านนบีมูซาได้มา นบีมูซามาบอกว่าฉันเป็นรอซูลจากผู้อภิบาลแห่งสากลโลกแสดงว่ารอซูลแห่งผู้อภิบาลแห่งสากลโลกมาหาฟิรอูนเหมือนกับเป็นการบอกให้รู้ว่าฟิรอูนคุณเนี่ยไม่ใช่ผู้อภิบาลแห่งสากลโลกนะคุณไม่ใช่ร็อบนะ คุณไม่ได้ผู้ที่ที่ทำการทำการจัดการนะ ฟิรอูนในในซูเราะห์ตอฮาที่เราได้คุยผ่านกันมานะว่าฟิรอูนก็ก็บอกอัลลอฮฺอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เล่าว่ากอละฟะมัรร็อบบุกุมายามูซาฟิรอูนว่าแล้วผู้อภิบาลของเจ้าทั้งสองเนี่ยคือใครมูซากอละร็อบบุนัลลซีอะตอกุลลชัยอินคอลกะฮูซุมมะฮะดาผู้อภิบาลของฉันก็คือ ผู้อภิบาลของเราก็คือผู้ที่ได้ให้ทุกทุกสิ่งทุกๆอย่างในการสร้างพระองค์เนี่ยพระองค์ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสิ่งถูกสร้างซุมมะฮะดาแล้วพระองค์ก็ทำการ ให้ทางนำ เนี่ย เพราะฉะนั้น สิ่งนี้ให้เราได้ให้เราได้เห็นถึงคำถามของฟิรอูนว่า ว่ามาร็อบบุลอาลามีนถามท่านนบีมูซาว่าและผู้อภิบาลแห่งสากลโลกเนี่ยเป็นยังไงหมายความว่าผู้คนที่อียิปต์เนี่ยทุกคนเข้าใจว่าฟิรอูนคือผู้อภิบาลแห่งสากลโลกฟิรอูนคือทุกคือทุกคน ยอมกับฟิรอูนว่าฟิรอูนคือผู้ที่มีอำนาจสุดในในการปกครองของเขา ฟิรอูนเลยตั้งคำถาม ว่ามูซาจะตอบยังไงอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวต่อมาในคำตอบท่านนบีมูซาว่ากอละร็อบบุสสมาวาติวัลอัรฎวะมาบัยนะฮุมาอินกุนตุมมูกินีน อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวต่อมาว่ากอละร็อบบุสสมาวาติวัลอัรฎวะมาบัยนะฮุมาอินกุนตุมมูกินีนนบีมูซาได้ตอบไปว่าผู้อภิบาลแห่งชั้นฟ้า ผู้อภิบาลแห่งพื้นดิน และผู้อภิบาลแห่ง สิ่งที่อยู่ระหว่างทั้งสองคือระหว่างชั้นฟ้าและก็พื้นดินหมายความว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่างเป็นผู้ที่จัดการทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในชั้นฟ้าในพื้นดินและสิ่งที่อยู่ระหว่างชั้นฟ้าระหว่างพื้นดินไม่ว่าจะเป็นดวงดาวต่างๆไม่ว่าจะเป็นการโคจรอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นโลกที่เรามองโลกที่เรามองเห็นหรือว่าโลกที่อยู่ในในในความมืดที่เรามองไม่เห็นสิ่งที่อยู่ในท้องทะเลสิ่งที่อยู่ในภูเขาสิ่งที่อยู่บนชั้นฟ้าสิ่งที่อยู่ในพื้นดินทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรื่องของ สิงสาราสัตว์ต่างๆเรื่องของลมเรื่องของนกเรื่องของสภาพอากาศทุกสิ่งทุกอย่างคือการสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีมูซาเลยบอก ในคำที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวในคำที่เป็นคำที่ครอบคลุม กอลร็อบบุสสมาวาติวัลอัรฎิวะมาบัยนะฮุมาอินกุนตุมมูกินีนผู้อภิบาลแห่งชั้นฟ้าต่างๆผู้อภิบาลแห่งพื้นดิน วะมาบัยนะฮุมาอินกุนตุมมูกินีนและสิ่งที่อยู่ระหว่างทั้งสองหากพวกเจ้าทั้งหลายนั้นเป็นผู้ที่มีความมั่นใจ หมายความว่าหากพวกเจ้าทั้งหลายนั้นเนี่ยเป็นผู้ที่ มีความ มีความมั่นใจ ในการใน ในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำการสร้างมาก็คือให้ได้รู้ว่าการที่ผู้ที่สร้างเนี่ย ควรจะมีคุณลักษณะอย่างไรและฟิรเอาน์เนี่ยเป็นผู้ที่ใช้การสร้างไหมเป็นผู้ที่มีมีคุณสมบัติในการที่เป็นผู้สร้างไหม อินกุนตุมมูกินีนหากพวกเจ้าทั้งหลายมีมีหัวใจที่มีความ มีความมั่นใจนะกอละลิมันฮาวละฮูอะลาตัสตะมิอูนฟิรเอาน์ก็ตอบกลับกับมูซา บอกกับคนที่อยู่รอบๆเขาว่าอะลาตัสตะมิอูนพวกเจ้าทั้งหลายได้ยินไหมเนี่ยหมายความว่าได้ยินไหมว่ามูซาเนี่ย ได้ได้กล่าวอะไรคือเป็นเป็นคำพูดที่ แสดงแสดงถึงการการ การดูถูกกันนะกำลังจะบอกว่ามูซาสิ่งที่เจ้า สิ่งที่เจ้าพูดเนี่ยเป็นคำที่มันมันมัน มันมันพวกเรารับไม่ค่อยได้นะเป็นคำแห่งการการดูถูกนะว่าเจ้าได้ยินไหมเนี่ยว่ามูซาพูดอะไรนบีมูซาก็ตอบตอบไปเลยว่ากอละร็อบบุกุมวะร็อบบุอาบาอิกุมุลอาวลีน มูซาบอกต่อไปผู้อภิบาลแห่งสากลโลกนี่ก็คือผู้อภิบาลของพวกเจ้าแล้วก็ผู้อภิบาลของ บรรดาบรรพบุรุษของพวกเจ้าในยุคแรกนั่นแหละหมายความว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างพวกเจ้า และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่สร้างบรรดาบรรพบุรุษของพวกเจ้าเหมือนดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างชั้นฟ้าสร้างแผ่นดินและสร้างสิ่งที่อยู่ระหว่างชั้นฟ้าและแผ่นดิน หมายความว่ากลุ่มชนที่ก่อนอยู่ก่อนฟิรเอาน์เนี่ยก็เป็นกลุ่มชนที่มาจากการสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกันบอกกับฟิรเอาน์ให้ได้ให้ได้รู้ไว้ ฟิรเอาน์พอเวลาท่านนบีมูซาบอกแบบนี้ เป็นยังไงฮะ หมายความว่า คือคนเราเนี่ยเวลาที่มีการมีการตอบโต้กันมีการพูดคุยกันแล้วเวลาที่คุยกันไปจนว่ากลัวว่าคนจะคล้อยตามหมายความพี่น้องสังเกตนะเวลาที่เราทำการด่าวะเชิญชวนผู้คนเนี่ย กลัวว่าคนจะคล้อยตามนะอินนะรอซูละกุมุลลซีอุรซิละอิลัยกุมละมัจญูนฟิรเอาน์เลยบอกว่า แท้จริงรอซูลของพวกเจ้าเนี่ยที่ถูกส่งมาให้กับพวกเจ้าเนี่ย บ้าไปแล้ว หมายความว่าไม่ได้มีไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีสมอง นะ คือกำลังบอกกับผู้คนว่าอย่าไปฟังมูซานะมูซาพูดด้วยกับคนที่ไม่มีสติปัญญานบีมูซาได้บอกต่อไปตอบต่อไปนะพี่น้องอันนี้เป็นหนึ่งใน หนึ่งในแนวทางในการตอบโต้สำหรับคนที่เป็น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 คนใหญ่ให้ดูนะว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวไงต่อมาในการตอบโต้ของท่านนบีมูซากอลร็อบบุลมัชริกวัลมักริบิวะมาบัยนะฮุมาอินกุนตุมตะกิลูน กอลร็อบบุลมัชริกวัลมักริบนบีมูซาได้บอกว่าผู้อภิบาลแห่ง ทิศตะวันออกและทิศตะวันตกแล้วสิ่งที่อยู่ระหว่างทิศตะวันออกและทิศตะวันตกหมายความว่าแห่งการสร้างทั้งหมด ทางทิศตะวันออกจดจดกระทั่ง ทิศตะวันตก อินกุนตุมตะกิลูนหากพวกเจ้าทั้งหลายได้มีสมองกัน หมายความว่าไงครับพี่น้องในบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราเราได้เข้าสู่การการพูดคุยการตอบโต้การถกเถียง สุดท้ายพอเวลาคนที่คนที่เราเราถกเถียงด้วยเนี่ยแล้วเราพูดคุยกับเขาเนี่ยจนกระทั่งว่าเขาไม่สามารถที่จะนำนำอะไรมามาตอบโต้กับเราได้สิ่งที่เราจะได้เจอก็คือนะคือการด่าทอคือการตำหนิคือการว่าเป็นคนบ้าบ้างคือการว่าไม่มีสมองบ้างคือการว่าอะไรบ้าง เพราะฉะนั้น ในหนึ่งในแนวทางในการตอบโต้ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอนเราในอัลกุรอานในเรื่องราวของท่านนบีมูซานี่ก็คืออะไรฮะคือการบอกในเรื่องสิ่งในสิ่งที่ถูกต้องต่อไป ไม่ได้ให้เราด่ากลับไป อย่างเช่นเขาบอกว่า นบีมูซาเป็นคนเป็นเป็นคนบ้าถามว่านบีมูซาตอบกลับมาคุณน่ะแหละบ้า แสดงว่าไม่ใช่ไม่ใช่แนวทางของกุรอานไม่ใช่แนวทางของท่านนบีไม่ใช่แนวทางในการที่เราจะทำการด่าวะการด่าวะการเรียกร้องคือการต้องการที่ให้คนเนี่ยยอมรับในกฎเกณฑ์ของอิสลาม เพราะฉะนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจึงบอกท่านนบีมูซาว่าให้ทำการบอกต่อไป นะสอนต่อไปว่าร็อบบุกุมร็อบบุลมัชริกวะวัลมักริบวะมาบัยนะฮุมาอินกุนตุมมูกินีน นะ ผู้บานแห่งทิศตะวันออกทิศตะวันตกและสิ่งที่อยู่ระหว่างทั้งสองหากพวกเจ้าทั้งหลายนั้นเนี่ยมีสติปัญญากันพี่น้องฮะนี่คือนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้บอกกับเราไว้ในในอายะนี้แล้วเรามาคุยกันต่อนะว่า ฟิรเอาน์จะตอบกับท่านนบีมูซาอย่างไรในการพูดคุยกันถึงการให้มีการยอมรับในในการสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะฮะวันนี้คงเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
YateemTV YateemTV.